ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review ดาบ Perfect Sector ของ Mask Rider Kabuto ในร่าง Hyper Form นะครับ ก็จะเป็นร่างนี้นะครับ จากการที่เขาใช้ Hyper Sector นะครับ โอ้สักครู่หลุดหลุด นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวนี่เลย คลิปนี้ก็สืบมาจากต่อมาจาก <laughs> สืบเลยต่อมาจากไอ้ดะคลิป Hyper Sector ของผมนะ สามารถเข้าไปดูได้นะ เพราะว่าจะคลิปนั้นยาวมากแล้วก็ละเอียดมากนะครับ เพราะว่า Hyper Sector ตัวนั้นน่ะ ค่อนข้างจะมีลูกเล่นอ่ะเยอะมากเลย มีเสียงเยอะมาก อันนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบการเล่นกันก่อนนะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปเล่นสนุกกันน่ะ เดี๋ยวผมจะพามาดูลวดลายกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวจะถอดประกอบมาให้ด้วย อืม ผมจะช้าๆดีกว่า มันจะได้ไม่หลุดโฟกัส ด้านข้าง อันนี้คือ ในการประกอบเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้ อืม สวยงามเลย ส่วนตรงนี้ก็สามารถกางปีกออกมาได้นะ นี่ ปุ๊บ ออกมา มาได้ ดาบเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักสูงมากเลยนะ แต่ผมจะต้องนอนเล่นนะ ดาบตัวเนี้ย เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียด อันนี้ก็เป็นแมลงป่องนะครับ ก็คือด้วงทุกชิ้นในตัวเนี้ย ไอ้แมลงทุกตัวเนี่ยสามารถขยับได้หมดเลยนะ อันนี้ก็ล็อกตรงนี้ เนี่ยปีกตรงนี้ก็ดึงออกมา ต้องดึงก่อนนะถึงจะคลายออกมาได้ นี่นะครับ ก็เป็นแมลงปอ ซื้อดาบตัวเดียวนี่ได้ครบทุก sector เลย และทุก sector สามารถเอาไปเล่นกับตัวของของตัวของตัวนั้นเองได้ อย่างเช่น Drake Sector ตัวแมลงปอใช่ไหมล่ะ มันก็เล่นกับปืน แล้วก็ไอตัวเนี้ยก็สามารถใช้เล่นกับปืนได้ เพราะว่าสวิตช์กลไกมันไปเล่นกันได้นะครับ ไอตัวอันนี้ก็ได้ อ่าไออะไรวะ แมลงปอ <laughs> แมลงป่องซาซอสก็ได้นะครับ แล้วก็ผึ้งเดอะบีก็ไปเล่นกับข้อมือได้ด้วย เห็นไหม เพราะว่ามันมีปุ่มอะไรครบหมดเลย อันนี้ก็ดึงได้ อืม ดึงเพื่อจะ cast off เพื่อจะ rider shooting อันนี้ก็ทำเป็น rider อ่า slash ซึ่งพอเรางัดอย่างเงี้ยด้านล่างมันก็จะถูกงัดไปด้วย มีสวิตช์จึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปที่จะไปจึ๊กใส่ดาบ อันนี้ก็จะไปจึ๊กใส่ปืน อันนี้จึ๊กใส่ข้อมือนะครับ ทีนี้เรามาคลายตัวประกอบกันดีกว่า อันนี้เห็นไหม อันนี้เอาออก กดสวิตช์ตรงนี้นิ้วโป้งผม กดแล้วดึงหางขึ้นมา นี่ ได้แมงปอแล้ว เดี๋ยวเราที่ผมต้องคลายออกเพราะเดี๋ยวผมจะพามาดู เอ่อ เขาเรียกว่ารายละเอียดของพวกแมลงพวกนี้ นี่เห็นไหม มันจะมีด้านล่างจึ๊กๆเนี่ย แล้วมันก็จะไป cast off กันอะไรนี่แหละ กับดาบของเขา ตัวนี้หางมันจะดันออกมา ถ้าเราหมุนปุ๊บหางมันจะเด้งจึ๊กออกมานะครับ อืม โอเค นี่ตัวดาบโล่งๆนะ เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งจะบอกกลไกก่อนว่าตัวดาบไม่จำเป็นต้องมีแมลงพวกนี้นะครับ เพราะว่าแมลงแค่ประดับเฉยๆ แล้วก็เป็นกิมมิคตามหนัง แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะมันตัวด้ามดาบข้างบนมันโล่งหมดเลย ไม่ได้มีระบบไฟระบบสวิตช์อะไรรองรับทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้แมลงอยู่ทั้งหมดสามตัวบนดาบ ส่วนตัวที่สี่คาบุโตะก็อยู่ในเข็มขัดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม มันก็จะไปชนด้านล่างนี่ ตัวข้างล่างก็จะแบบยิงสวิตช์ออกมานี่ ตรงนิ้วโป้งทางนี้นะครับ ก็สรุปว่าเล่นด้วยกันได้ ตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกตรงนี้นี่ เนี่ยนะครับ มันจะล็อกอยู่คู่นี้ แป๊บนึงนะ นี่ตรงนี้นะครับ หากลงปุ๊บมันจะฉีกฉีกไม่ได้แล้ว เพราะในหนังมันดึงขึ้นดึงลงนี่ใช่ไหม cast off ปีกนี่เท่มาก ซื้อทีเราได้ครบหมดเลย ฟุบฟุบฟุบปีก ปีกเนี่ยก็งอได้ถึงข้างบนเลยนะ ใช่ เพราะว่ามัน cast off นะครับ ตอนที่เราไปเล่นบนดาบแล้วเรากางปีกออกก็เท่มากเลย อืม นี่คือ Drake Sector นี่คือ The Bee Sector หางเขาเห็นไหมตรงนี้ก็จะมี ตัวหางจิ้มอย่างเงี้ย ดันเข้าไปก็จะไม่ค่อยเข้าต้องกดตรงนี้ช่วย ตรงไหนวะเออตรงนี้ ก็จะมีที่จี้กดตรงนี้ด้วยเห็นไหม ตรงนี้ก็จะดันสวิตช์แล้วไป cast off ไป Rider Sting ในข้อมือของเขานะครับ เท่มากชอบ The B ที่สุดเลย ซี เอส เอ็ม Bootleg The B ก็มาแล้วนะถ้าใคร P ก็ P ให้ทันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะ จำนวนจำกัดเนี่ยนี่คือ The B ที่เป็น ดี เอ็กซ์ นะครับเป็นของ ดี เอ็กซ์ ของข้อมือเขาเห็นไหมปีกก็จะเหลืองมีสีสันสวย แล้วก็ตรงปีกก็จะงัดง่ายด้วย อืมที่สังเกตทที่ข้อสังเกตเห็นไหม แต่นั้นนะผมงัดแทบไม่ไปเลยแต่มันงัดได้อยู่นะแต่ว่ามันงัดไม่ไปอ่ะไม่อยากฝืนกลัวมันหัก แต่อันนี้จะคล่องสุดเห็นไหมดึงกลับก็ง่ายไม่ต้องกดนิ้วด้านล่างช่วย แต่ถ้าผมกดเพื่อจะยิงมันออกมานี่ ดูนะ เห็นไหม อันนี้ก็พับง่ายแต่อันนั้นนะดึงไม่มาเลยด้วยซ้ำไม่อยากฝืนเขานะครับนี่ ตัวเท่ากันเล่นด้วยกันได้ ฐานเดียวกัน ทีนี้ก็ นี่ แมลงป่องซาซอสนะครับ ซาซอสเซกเตอร์นะครับ อืม ทุบฟุบไรเดอร์สแลชอันนี้เหมือนจะกางออกมาได้แต่ไม่กล้าหักเพราะว่า มันดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไปกับมือเลย ทีนี้เราก็ไปประกอบกันนะครับฐานเนี่ยใส่ตรงนี้นะ ดึงขึ้นมาปึ๊บปึ๊บนี่ฐานใส่ตรงนี้แล้วก็ไขควงขัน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 ฐาน สาม เอ สองก้อนนะครับเนี่ยตรงนี้ตึกตึกแปะเข้าไปไขควงหมุน พับปีกลง แล้วก็กดสวิตช์ บนนี้ นี่ กดสวิตช์บนนี้นะครับ ฮ่าเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวประกอบพาประกอบคืนก่อน ประกอบคืนก็คือให้ปีกตัวนี้มันเท่ากัน เดี๋ยวพาไปเล่นสนุกนะครับผมจะเล่นกับไอ้นั่นด้วยไอ้ล็อกข้างของไฮเปอร์ผมด้วยรับรองมันแน่ว่าผมจะทำยังไงอาจจะเห็นใน intro เดี๋ยวผมจะไปทำ intro ด้วย พับตรงนี้อันนี้เซตแค่อันเดียวแหละอันอื่นไม่ต้องเซตอันอื่นง่าย นี่นะครับ ตัวดาบ เดี๋ยวขอจับด้าน ก็คือมันจะง่ายสุดถ้าเกิดว่าเราเอา ไอ้ตัวนี้ใส่อันนี้ง่ายสุดนะ ซาซอสเซกเตอร์ผมหลงตลอดเลยไม่จะเรียกชื่อมันถูกไหมเนี่ยนะแล้วที่คลายล็อกของซาซอสก็อยู่ตรงนี้นะ เออแล้วก็จิ้มเข้าไปเลย แต่ต้องเอาแมลงปอออกก่อน นี่นะครับส่วนแมลงปอมันก็จะมี ไหนว่ากล้องเนี่ยที่จิ้มตรงนี้นะครับเราก็ใส่ลงไปให้มันถูก ร่องเขาเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวพับอันนี้กลับเข้ามา ล็อก ส่วนตัวนี้ เราก็หันตรงนี้ออก โอ้โอ้โอ้พระเจ้าช่วยแคบจัง เฮ้ย โทษทีโต๊ะมันแคบ โอ้ยเละเละหมดของของของตูโอ้ย นี่นะครับ นี่ วายกล้องออกดีไหมเนี่ย นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็บิดดูนะ เดี๋ยวจะบิดให้ดู ตูดมันจะยิงออกมา น่าเห็นไหม พร้อมใช้งาน แต่ต้องดึงช่วยนิดหน่อย เพราะว่ามัน มันไม่ลื่นเท่ากับตัว เดอะ บี ปีกเหลืองอะ ทีนี้ไปเปิดการใช้งานกันนะครับ แต่ถ้าเกิดหุบเปิดปีกไว้มันจะกดไม่ได้ ต้องเปิดปีก เปิดมาครั้งแรกจะเป็นเสียงคาบูโตะนะ แล้วผมจะ spoil ให้ก่อนนะว่าไอ้ดาบตัวนี้จะเลือกไรเดอร์ได้อยู่สี่ เลือก sector ได้อยู่สี่ตัว คาบูโตะ เดอะบี เด็ก ซาซอส ก็คือด้วงคาบูโตะ แมลงป่อง แมงปอ แล้วก็ผึ้งนะครับ ทีนี้ combo ของของแมลงพวกนี้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อใช้สี่ combo นะครับสี่ตัวถึงจะเป็น combo ได้ ถ้าเกิดกดสอง กดสามไม่เป็น combo นะครับ ก็จะแยกกัน ส่วน เสียงยิงปืน เสียงท่าไม้ตาย มันจะแยกให้กันนะครับ คือลงทุนมาก คือกดคาบูโตะก็เป็นเสียงคาบูเสียงยิงปืนคาบูโตะ แล้วก็ท่าไม้ตายของคาบูโตะ ส่วนถ้าเกิดกดเดอะบีก็เป็นเสียงยิงปืนของเดอะบี และท่าไม้ตายของเดอะบี กดของแมงปอก็เป็นท่าไม้ตายของเด็ก แล้วก็เป็นเสียงยิงปืนของเด็ก กดไอ้ แมลงป่องซาซอสก็เป็นเสียงยิงปืนของซาซอส แล้วก็เป็นเสียงท่าไม้ตายของซาซอส ส่วนก็จะไปต่างกันอีกตอนเป็นดาบ Sword Mode นะครับ ก็คือก็จะเป็นเสียงฟันของคาบูโตะ เสียงฟันของเดอะบี แล้วก็เป็นท่าไม้ตายแยกกัน แต่จะเป็น combo ได้ก็ต่อเมื่อต่อให้เรากด สองก็ไม่เป็น combo นะ ก็จะเป็น combo ได้ก็ต่อเมื่อ เรากดสี่ตัวนะครับ สี่ sector นะครับ ก็กดตรงนี้เลย ผมต้อง เห็นไหมมันจะ all sector กันบ้าง คือ ไม่แน่ใจว่าในหนังมันหุบไม่หุบ แต่ถ้า common sense เนี่ยมันจะหุบก็ต่อเมื่อเป็นปืน เพราะว่าหุบแล้วมันกดมันจับไม่ได้นะครับ มันเคือง ก็แสดงว่ากางออก ถูกต้องแล้ว ส่วนเป็นปืนก็อันนั้นอีกทีก็หุบลงนะครับ ทีนี้ ก็จะพามาเล่นในส่วนคาบูโตะกันก่อนเนาะ อันนี้เสียงรวม จำกันให้ดีๆนะ ตอนเป็นปืนกับตอนเป็นนี้ก็ต่างกันหมดเลย ซาบีเดบี้ เสียงยังกระตดแตก นี่เป็นเสียงพิษแมลงพ่นพิษเพ่นเมือกออกมานะ มันไม่ได้ แต่มันดูน่าเกลียดน่าเกลียดไงไม่รู้ <laughs> โอเค ทีนี้ถ้าไม่ตายของคาบุโตะก่อน กดที่คาบุโตะ แล้วเราก็ต้องมากดค้างที่ไกลนะครับ Hyper Blade แล้วก็ปล่อย ก็เป็นเสียงระเบิดปกติ เดบี้ กดค้าง Hyper Sting เสียงชาร์จก็ต่างกันคิดดูลงทุนไหม กดค้าง เห็นไหมลงทุน แต่แค่ไม่มีแสงไฟแต่การลงแบบเสียงลงทุนมากเอฟเฟกต์ ทีนี้กดรวมมิตร เดี๋ยวฟังเสียงตอนนี้ก่อนตอนที่กดฟัง ก็จะมีความแบบหนักแน่นแล้วก็คมขึ้นนะครับ เสียงคมฟรีแล้วก็แบบแน่นๆหนาๆขึ้น กดค้าง ข้อสังเกตของคอมโบก็คือจะมีเสียงเหมือนกับเหวี่ยงเชือกนะเหวี่ยงเหวี่ยงแหเหวี่ยงเชือก ไทบอม โอเคทีนี้เราไปดูกันโหมดกัน กลางปีกอันนี้ดีกว่าเพื่อความเท่ อืม ถูกต้องแล้ววันนี้ โอเค กลางปีก ดับบี้ เออ เด็กก็หลงชื่อเยอะจริงๆโอเค เป็นเสียงรวมมิตรนะเนี่ย แต่ทีนี้เรามาเล่นคาบุโตะกันก่อน เสียงสะใจมาก โป่งโป่งโป่งเลย เดบี้ เสียงต่างกันหมดเลย อันนี้คล้ายๆคาบุโตะนะ แต่ว่าจะมีเสียงฟูบนะนะฟูบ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  <laughs> ทำ ทำไม่ถูกฟังเอาเองแล้วกัน เห็นไหมฟูดมาตามหลังมันเสียงไฟเลย แล้วคาบุโตะล่ะ เห็นไหม อ่าโอเค ทีนี้เรามาเล่นคอมโบกัน ก็เป็นเสียงหลายๆแมลงรวมพลังกันนะครับ ทีนี้เราก็กดท่าไม้ตาย เห็นไหมครับ สังเกตไหม มันจะมีเสียงเอ่อเหมือนกับเหวี่ยงเชือก เป็นเอกลักษณ์ โอเค ก็จบไปสำหรับการรีวิวตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นสนุกแล้วทีเนี้ย อุปกรณ์ในการเล่นสนุกก็จะมี ตัวนี้ เดี๋ยวนี้โชว์หัวก่อน นี่ อุปกรณ์ในการเล่นสนุกมีหัว มีด้วงคาบูโตะ แล้วก็มี อย่า Hyper Sector นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรกับล็อกข้างเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ เราก็มาเล่นตามขั้นตอนกันนะครับ เพื่อจะแปลงร่างเป็น Mask Rider Kabuto Hyper Form เพื่อเรียกดาบ Perfect Sector ออกมานะครับ อันนี้แปลงแบบเร็ว สังเกตไหมความเท่ของ หนึ่งจุดห้า แต่เสียงเบาๆต้องเปิดปีกเล่น นี่ ถามว่าสนุกยังไงก็เป็นตัวนี้ละ เมื่อกี้เล่นคร่าวๆแต่เดี๋ยวจะเล่นของจริงให้ดูนะ ตอนนี้ดาบก็พร้อมเล่นกันแล้วนะครับ นี่ดูผมทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันคือ ที่รัดอะไรเนี่ย นี่ผมรัดล็อกข้างไว้ข้างล่างด้วยโถ่เอ้ยเท่มาก จะทำอะไรทีเนี้ย หักเป็นปืนดีกว่า จะได้ถือง่ายๆ ดูดิผมถือได้ด้วยเห็นไหมเห็นไหมผมถือได้ด้วยเห็นไหมเท่มากเป็นที่รองจับมือได้เท่มาก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นี่ผมจะทำแบบนี้ดูด้านล่าง <laughs> ทีนี้มันก็กลายเป็น ซี เอส เอ็ม แล้วทีเนี้ย เท่มาก เนี่ยผมจะบอกว่าเราจะกดไรเดอร์ตัวไหนก่อนก็ได้นะ เรามาแดงตัวไหนก่อนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องกดคาบุโตะไล่ตามหนังก็ได้ เท่มากนึกว่า CSM ติดอันนี้ <laughs> ติดอันนี้ตัวเดียวกันเป็น CSM เลย ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ CSM แล้ว มาไว้ในครอบครองแล้วเนี่ยต้องมันต้องจับแบบนี้นะดาบ ถ้าเป็นดาบ ต้องใช้นิ้วโป้ง เพราะว่าสันดาบเขาอยู่ตรงนี้ สันฟันนะ แต่หนักมาก ไม่แนะนำให้ฟันเลยนะ หักโป๊ะเลย มีโอกาส มีโอกาส เล่นตั้งนานลืมปิดตรงนี้ โอเค ทีนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ ก็ไปเล่นตรงนี้ดีกว่า
おばあちゃんがやるな。
แผงข้างบนมีอะไรบ้าง
ハイパーセ世の中、俺はこのせおばあちゃんが言って。ハイパーキャストオフ。
อันนี้ครบเซตเกิน นี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าดาบตัวนี้พังใช้อันนี้แทนได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหมีเสียงแมงให้ด้วย กดตาม โอ้โหมีเสียงย่าให้ด้วย ต่อไปคืออะไร ทำเป็นกด ทำเป็นกด เสียงมาจากนี่หมดเลยเนี่ย โอ้ย เจ๋งมาก อันนี้เสียงตอนที่ อันนั้นเนี่ยเกาะมันแตกออกมาเพื่อเป็น Hyper Cast Off ซ้อน High Cast Off อีกที ก็มาทางดุ้น <laughs> มาทางดุ้นเลย มาเป็นฉากเลยเนี่ย แล้วก็ชูนิ้วขึ้น ชูนิ้วขึ้นฟ้า ต่อไปมีอะไรอีกไหม
おばあちゃんが言っていた。
กลับมาแรกแล้ว
ハイパーキャストオフ、ハイパークロックアップ、ハイパー未来。すぐに諦め。お前たち、おばあちゃんがやるな。ハイパーゼクターを使うと
โอเคก็หมดกันแล้วนะสำหรับดาบ Perfect Sector ในวันนี้ตอนแรกอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะ
どこかに近い。
แต่ว่าผมก็เอามา create ตรงนี้เพื่อให้มันเท่ขึ้น แล้วก็จับไปด้วยนะ แล้วเราก็แสดงทำเป็นแบบเอานิ้ว เอานิ้วกดตรงนี้เอา
俺
เออ แต่จริงๆแล้วเรา มันเป็นอุปกรณ์เราอีกที
けるものすべての命。
เปลี่ยนดนตรีก็ได้เห็นไหม ติดบ้างไม่ติดบ้างต้องกดลึกๆ
おばあちゃんが言っていた。
ติดสิ อยากได้ Full Force อะอยู่ไหน ต้องกดงั้นมันถึงจะติดง่ายๆนี่ เออนี่ กลางปีกออก สงสัยต้องไปตัดต่อเอาอันที่เล่นมาคลิปก่อนหน้านี้มาใส่เสร็จแล้วตอนที่แปลงร่างจะได้เท่ๆ Full Force เดี๋ยวฟังจบเพลงนี้เดี๋ยวก็ลากันไปแล้วนะครับสำหรับ Hyper Perfect Zecter ก็ฝาก Subscribe Like Comment กันให้ด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> มันใกล้จะถึงกฎ YouTube ผมแล้วอย่างนิดเดียวอ่ะครับ ช่วยกันดูกันหน่อยนะ คลิปเก่าๆก็มี เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเองผมว่าผ่านกฎ YouTube แล้ว นี่ ดาบตรงนี้ค่อนข้างจะหลุดเฟรมนะ ต้องใช้สมาธิก็เลยไม่ค่อยได้พูดมาก เพราะว่ากลัวมันไปชนกล้องแบบเมื่อกี้อีกอ่ะอ่า ตาหน้าแนวหน้าแนวนะครับ จบไปดูเดี๋ยวผมรัดพอดี <laughs> พอดีเป๊ะเลยอยู่ข้างล่างนะครับ เออเท่มาก มันถือพอดีด้วย เออเจ๋ง เฮ้ยหรือจะเอาด้วงเอา hyper มาคล้องอยู่นี้ก็เท่ไปอีกนะ เออเดี๋ยวลองลองดูลองดูก่อนก่อนไปก่อนไป โอเค hyper ผมว่าดาบหักชัวร์ <laughs> หนักมากตอนนี้หนักสุดๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใส่ทางไหนเนี่ย แป๊บหนึ่ง ใส่เล่นๆให้ดูเฉย โอ้ ดูดิ กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย เท่มากเท่มาก ก็ ถึง <laughs> ก็ฝากกด subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไปจริงๆแล้วล่ะตอนนี้อ่าพอละบ๊ายบาย คลิปตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าอยากให้ผมรีวิว Legend ริวคิรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้มาเลยนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆย้อนไปเล่นไอตัว ดี เอ็กซ์ V Buckle กันก่อนนะครับ แล้วก็ตัว Dark Visor นะครับ ทั้งสองตัวเลยระหว่างไอ้ Dark ริวคิอะไรวะริวงะ แล้วก็ริวคินะครับ แล้วทีเนี้ย ก็เส้นนี้เห็นพ่อค้าเคลมผมเลยนะว่าเป็นตัวที่ของครบแล้วก็สวยที่สุดในรอบหลายปีนะครับ ที่ได้มานะครับไอตัวนี้เลย V Buckle ตัวนี้แหละ นะครับ ระบบเนี่ยแน่นๆเลยระบบแบบติดไม่รวนไม่อะไรเลย แต่ว่านะไอตัวเด็กผมก็มีโอกาสได้มาแค่ตัวไอค้างคาวนะ ตัวเอ่อไนท์นะครับ เพราะว่าไอตัวอื่นน่ะเล่นกันแรงกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะโอจาเนี่ย
Complete.